มาเก็บมะเดื่อฝรั่งค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวพามาดู อันนี้พันธุ์
เมื่อใดไปปลูก
จำไม่ได้เลย
ไม่ไปยังจักโลนี่
อันนี้จำมัน เดี๋ยวไปค้นหาใหม่ค่ะ มันจะสุกก็จะเป็นสีเขียว เอามาเบิ่งอันหน่วยเฮาจะเก็บ นี่พันธุ์อิรักกี้ นี่ ตรงนี้เลย อิรักกี้ ขั้วเหนียวแฮง ขั้วเหนียว นี่จักลูก นี่ลูกหนึ่ง เก็บเลย โอ้ ลูกหนึ่ง มีหลายลูกค่ะ มันก็ค่อยสุกเทื่อละหน่วย เทื่อละหน่วย มักน้ำ มักแดด มักน้ำก็จริง แต่ว่าบ่มักแฉะนะคะ มันจะรากเน่า มันเน่าง่ายแฮง บ่น่า บ่ทันได้เก็บดีกว่าเลยเนี่ย บ่ทันปานใด เดี๋ยวมันจะบ่หวาน เนี่ย โอ้ หลายลูกเด้อค่ะ จะปล่อยให้ต้นใหญ่ๆ ชึบ คนละสายพันธุ์ อันนี้ BTM ไม่ใช่ อันนี้มอสซุย B5 อันนี้จำไม่ได้ จำไม่ได้ แต่ตอนสุกมันจะสีเขียวค่ะ บ่คือหมู่ ตัวนี้อิรักกี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆ เด้อค่ะ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ